สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะ จะเป็นการดูดวงของราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ การดูดวงนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆนะคะ เม้นรับพรรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานทำสมาธิให้นิ่งเอ่ยชื่อนามสกุลนะคะ วันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ทุกครั้งก่อนเปิดไพ่กับหมอนะ ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงในเรื่องของการงานนะคะ ชีวิตคู่เนาะ คนที่มีคู่มีครอบครัว คนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนโสดสนิทนะคะ ในด้านสุขภาพร่างกายโชคลาภการเงินเนาะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะบอกหรือเตือนอะไรคุณบ้างนะคะ ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะ ขอหมออธิษฐานจิตเปิดไพ่สักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะ สิ่งที่หมอบอกหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะบอกกล่าวอะไรบ้าง หรือว่าเตือนอะไรบ้างในด้านใดนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ในทุกราศีเนาะที่หมอบอกค่ะ มาดูกันเลยนะคะ อันดับแรกเนาะ อันดับแรกที่หมอบอกค่ะ ถ้าเกิดเป็นเรื่องการงานเนาะ อันดับแรกถือว่าเป็นเรื่องการงานละกันค่ะ จะได้รับข่าวดีนะคะ จะได้รับข่าวข่าวดีในเร็วๆวันนี้ หรือว่ามีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวัง หรือการที่เรารอคอยอะไรมานาน มีโอกาสประสบความสำเร็จหรือได้รับคำนิยมชมชอบจากเจ้านาย คนที่ทำงานนะคะ ในด้านห้างร้านบริษัท หรือว่าเป็นทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับด้านการงานที่ต้องพบปะเจอผู้คนและการเจรจาพูดคุยจะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง หรือคนที่ทำงานเป็นบุคลากรข้าราชการนะคะ ด้านหมอพยาบาลตำรวจนะคะ มีโอกาสก้าวหน้าเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน หรือว่าได้รับการยกย่องได้รับตำแหน่งนะคะ หรือปรับขันท่านปรับฐานเงินเดือนขึ้นมาก็ได้ สิ่งที่หมอบอกค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดี หรือบางคนมีโอกาสได้ไฟเที่ยวนะคะ ไปเดินทางต่างประเทศกับครอบครัวหรือหมู่คณะก็ได้ สิ่งที่หมอบอกเหมือนมันเป็นรางวัลเราค่ะ รางวัลปลอบใจในการทำงานที่เราเหน็ดเหนื่อยมาทั้งปีก็ได้ ที่หมอบอกคุณมีโอกาสสูงในเดือนนี้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังนะคะ อะไรที่เราไม่คาดหวังไว้แล้ว มันผ่านไปแล้วในบางกรณีอาจจะวนกลับมาได้ และทำให้เรารู้สึกมีความใจชื้นหรือเป็นกำลังใจให้เราอีกแรงหนึ่งที่หมอบอกนะคะ มาดูในด้านของคนที่มีคู่มีครอบครัวในเดือนนี้ค่ะ ค่อนข้างซึมเศร้านะคะ หรือมีภาวะเครียดกดดันในเรื่องภาระหนี้สินก็ได้ จะทำให้รวมมาถึงการพูดคุยกับคนในบ้าน อาจจะมีปากมีเสียงกันนิดนึงในช่วงนี้ ถ้าเกิดลดหย่อนผ่อนโทษให้กันหรือเบาบางกันบ้างจะดีในไพ่ใบนี้นะคะ อย่ามีความโกรธเกรี้ยวหรือไม่พอใจกันหมั่นดูแลใจใส่ซึ่งกันและกัน เพราะทุกคนต้องการกำลังใจหมดในไพ่ใบนี้ คุณอาจจะเจออะไรหนักๆร้ายๆมากับชีวิตนะคะ หรือว่าการสูญเสียคนในครอบครัวก็เป็นไปได้ที่หมอบอกนะคะ ต้องให้กำลังใจกันเยอะๆนะในเดือนนี้จะได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะโอบกอดกันบ้างนะคะ ให้กำลังใจหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กันบ้าง คู่ชีวิตมันจะได้มีความสุขนะคะ ถ้ามีโอกาสมีแผนก็เหมือนที่หมอบอก อาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวกันบ้าง หรือว่าทำบุญร่วมกันระหว่างคนในครอบครัว หรือมีโอกาสก็ไปบริจาค ผ้าห่อศพโลงศพหรือบริจาคเลือดก็ได้นะคะ เรื่องของครอบครัวสุขภาพร่างกายคุณจะได้ดีเช่นกันสำหรับคนที่มีคู่นะคะ มาดูคนที่โสดสนิทความเอ่อขอโทษค่ะ คนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในไพ่มีโอกาสนะคะ คุณอาจจะได้มั่นหมายหรือตกลงปรงใจกับใครบางคนนะคะ ที่เราคิดไว้ หรือบางคนบางกรณีอาจจะคาดฝันไปแล้วเกินคาดความคาดหมายไปแล้วสุดท้ายเขาวนกลับมาแล้วเขาปรับความเข้าใจ หรือขอโอกาสเราอาจจะเป็นการปรับปรุงตัวที่ดีขึ้น อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาได้ในกรณีนี้ที่หมอบอกนะคะ มีโอกาสบินตรงมามาขอมั่นหมายหรือว่าจดทะเบียนสมรสแบบเงียบๆก็ได้ มันมีเหตุที่เป็นไปได้ในไพ่ใบนี้ หรือว่าบุญนำพากุศลที่เราทำบุญทำทานแล้วบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมกระทั่งเราปฏิบัติคิดดีทำดี มันก็เลยเจอคนที่ดีหรือคนที่ใช่มาในเวลาที่มันอาจจะช้านิดนึงแต่เขามาเนาะที่หมอบอกค่ะมาดูสำหรับคนที่โสดสนิทเนาะในไพ่ขึ้นมาค่ะ คุณมีโอกาสยังยังมีการเขาเรียกแล้วมีคนใหม่ๆเข้ามา หรือว่าคนเก่าก็เข้ามาในเวลาเดียวกัน หรือมีสองทางเลือกในไพ่ใบนี้แต่คุณอาจจะยุติหรือจบความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ บางคนล้างลากันไปเป็นแรมปีแล้วเป็นปีก็มีในไพ่นะคะ สิ่งที่หมอบอกอาจจะมีการวนหวนกลับมาเจอกันหรือพูดคุยถูกคำมั่นสัญญากันไว้หรือในอดีตเรายังไม่เคยเขาเรียกอะไรนะไม่เคยขออโหสิกรรมให้กันก็อโหสิให้ไปนะคะ มันจะได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ถ้าเราเปิดใจคนใหม่เข้ามาคุณก็มีโอกาสได้ที่หมอบอกค่ะบางทีการเดินทางการท่องเที่ยวอาจจะนำพาให้คุณพบเจอคนใหม่ๆอะไรใหม่ๆที่มันดีขึ้นอาจจะเปิดโลกทัศน์มากขึ้นเราอาจจะไม่เครียดไม่กังวลหรือว่ามีมุมมองของโลกส่วนตัวสูงก็อาจจะปรับเปลี่ยนหรือเจอคนที่มันใช่เข้ามาในเวลาที่ดีก็ได้ที่หมอบอกนะคะมันมีโอกาสเป็นไปได้เจอคนที่มันใช่หรือว่าเป็นโลกโซเชียลออนไลน์นำพาให้คุณมาเจอคนใหม่ๆในสังคมใหม่ๆที่หมอบอกลองเปิดใจนิดนึงคุณจะเจอคนดีนะที่หมอบอกขอให้สมหวังค่ะมาดูสำหรับในด้านของการเงินนะคะ ด้านการเงินเนี่ยมันเป็นไปได้ที่หมอบอกก็คือด้านการงานปรับฐานเงินเดือนขึ้นแล้วมีโอกาสที่คนในครอบครัวนะคะหรือว่าพ่อแม่ อุปถัมภ์เราก็คืออาจจะให้นะคะให้เงินก้อนในการเดินทางการท่องเที่ยวกับครอบครัวหรือว่าแฟนเราหรือว่าครอบครัวก็ได้ที่หมอบอกมันเป็นลักษณะประมาณนี้โชคดีจากบุคคลผู้ใหญ่รอบข้างสนับสนุนหรือโชคลาภได้มาจากคนในครอบครัวหรือเป็นเจ้านายที่หมอบอกมีโอกาสจะคู่รักครอบครัวได้เช่นกันนะคะสมปรารถนาเนาะก็คือการทำบุญก็เหมือนที่หมอบอกค่ะมีโอกาสไปถวายโลงศพผ้าห่อศพสวดมนต์ไหว้พระอยู่ที่บ้านเนี่ยแน่นอนและดีที่สุดที่หมอจะแนะนำถ้ามีโอกาสบริจาคนะคะผ้าห่อศพโลงศพหรือบริจาคเลือดอวัยวะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเราอยากทำหรือเป็นบุญการกุศลเวลาที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้ทำบุญใหญ่มันก็จะเป็นผลพวงผลพวงที่นำพาสิ่งดีๆมาให้กับคุณที่หมอบอกนะคะมาดูในด้านของสุขภาพเนาะสิ่งที่หมอต้องระวังก็คือ เกี่ยวกับความซึมเศร้า นะคะซึมเศร้าเนาะแล้วก็ระวังในด้านของเลือดลมนะคะที่หมอบอกนะคะบางทีโลหิตจางอะไรบ้างเป็นเหตุนะคะหรือว่าด้านความดันสุขภาพร่างกายดูแลรักษาสุขภาพให้ดีทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอไม่ใช่กินแล้วก็นอนที่หมอจะแนะนำมันจะได้ไม่เป็นโรคอ้วนหรือว่าน้ำตาลในเลือดมากนะที่หมอจะเตือนระวังไว้นิดนึงในด้านนี้นะคะสิ่งที่หมอบอกนะดูแลรักษาสุขภาพดีๆคิดที่ว่าเราจะทำการสิ่งใดในด้านสุขภาพเราต้องรักษาสุขภาพตัวเราเองก่อนนะคะทุกอย่างเนาะหมั่นทำบุญสวดมนต์ไหว้พระเติมน้ำมันตะเกียงหรือบริจาคตามที่หมอบอกนะคะผ้าห่อศพโลงศพสุขภาพร่างกายมันจะได้ดีมากขึ้นคนในครอบครัวก็มีการอุปถัมภ์ ใครที่ผ่านเรื่องราวร้ายๆไปแล้วก็ขอให้ประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ใช่นะคะ บางคนบางกรณีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องระบบหัวใจอะไรเงี้ย หลอดเลือดไหลเวียนระวังไว้นิดนึงที่หมอเตือนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยเนาะ ขอให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการนะคะ หยิบจับเงินล้านเงินแสน ปลดหนี้หมดสิน ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรือง ค้าขายเจริญร่ำรวยนะคะ ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเนาะ เก็บเงินเข้ากระเป๋าไม่ขาดสาย แล้วก็ขอให้พบเจอคู่อุปถัมภ์ค้ำชูที่ดี คนที่ใช่ศีลเสมอกันนะคะ รักและและ support เราทั้งคนและครอบครัวและตัวเราเองเนาะ หนึ่งในนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองเช่นกันค่ะ เราจะไปหวังน้ำบ่อหน้าอย่างเดียวไม่ได้ เราก็ต้องดูแล ถ้าเกิดเรามีบุญวาสนาดีเราอาจจะเจอคนที่สามารถ support ดูแลเราได้เช่นกัน แต่หนึ่งในนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเราเองก่อนนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้ได้แต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะ หมออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ บุญรักษาขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ